ชื่อกันตนงทองนาคนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้อยหนาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนราวดีจำศักดิ์นะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวธนาพรยิ้มย่องนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่ต่ายค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกนกวรรณคานไทยสงฆ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อฝนค่ะ ตอนนี้ก็อายุ 39 ปีแล้ว
พี่ชื่อกนกการตาสานะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อประภาพรบัววันนะคะ ชื่อเล่นชื่อพร
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธิติรัตน์วิชิตอัครวรกุลนะคะ วันนี้ก็ได้มาสัมภาษณ์นะคะ in interview job นะคะ ในส่วนของงาน Spa Therapist ค่ะ ของ London Wellness Academy ค่ะ
สวัสดีครับ ผมมาร์คนะครับผม
ครับผม สวัสดีครับ ผมชื่อนายวรวุฒิแสงสุขนะครับ ชื่อเล่นชื่อโอครับผม มาจากชลบุรีครับ
Good afternoon, everyone. My name is Pratana Sila Lai. So I am the crew from Holland America Line. So right now I apply for the spa therapist with the London Wellness Academy.
ก็เบื้องต้นก็เป็นกังวลเรื่องภาษา เพราะว่าการนวดอะไรอย่างเงี้ยคือได้เรียนมาอยู่แล้ว คือกังวลมากเรื่องภาษา <laughs> ค่ะ แต่ก็จะพัฒนา skill ให้ดีขึ้นก่อนที่จะไปแน่นอนค่ะ
เตรียมเอกสารทุกอย่างที่ทางบริษัทแจ้งไปจ้ะ
ก็เตรียมภาษาอังกฤษเตรียมฝึกนวดค่ะ
เตรียมตัวอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าหนึ่งเราไม่เก่งภาษา ค่ะ ส่วนเรื่องการนวดอ่ะคือมันสามารถฝึกซ้อมมือได้ตลอดเวลา
ก็เตรียมตัวก็ฝึก ซ้อมมือกับเพื่อน พี่ฝึกภาษาอังกฤษส่วนมากพี่จะฝึกจากการจำดูในGoogle YouTube อะไรเงี้ย
สิ่งแรกเลยที่เตรียมนะคะ คือใจพร้อมกายพร้อมเลย คือร่างกายต้องแข็งแรงด้วย แล้วใจนี่มาเป็นที่หนึ่งเลย แต่ว่าภาษาคือด้วยตัวเองเรียนทำงานโรงแรมมาก็มีพื้นฐานอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ต้องไปอ่านต้องไปทำอะไรทบทวนเพิ่มเติมฟังภาษาอังกฤษเยอะๆ
จริงๆแล้วพอทราบมาระยะหนึ่งแล้วค่ะประมาณ 2-3 เดือนเนาะทีเนี้ยเราก็เลยไปศึกษาว่าบริษัทเขาอะค่ะต้องการตำแหน่งไหน skill อะไร แล้วก็คุณภาพที่เขาต้องการนะคะเขาต้องการอะไรบ้าง
ในเรื่องการเตรียมตัวนะครับก็ผมก็เลยเตรียมตัวโดยการที่ไปเรียนมาก่อนหน้านี้จริงๆแล้วเรียนมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็มาเรียนทบทวนใหม่อีกหลักสูตรหนึ่งหลังจากนั้นก็เตรียมตัวนะครับฝึกฝนเรื่อยๆแล้วก็ถึงเวลาสัมภาษณ์ก็มาสมัครกับทาง CTI แล้วก็วันนี้นะเป็นวันสัมภาษณ์
ก็ฝึกนวดครับหัดนวดฝึกนวดทุกวันครับจนชำนาญนะครับผมแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับด้านงานสายสปามาผมก็ชอบที่จะบริการลูกค้าครับให้มีความสุขเวลาที่เขามาใช้บริการเราครับก็ทำเต็มที่ครับผม
ก็ ลองดูกันนะคะทุกคนไม่ได้ยากเลยถ้าเราตั้งใจคือแบบได้ทำงานด้วยได้เที่ยวรอบโลกด้วยมันเป็นอะไรที่คุ้มค่ากับชีวิตมากๆค่ะแล้วก็คือเราสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเราเองไม่จำกัดขึ้นอยู่กับความสามารถของเรานะคะ สู้ๆค่ะทุกคน
ถ้าสมมติว่าใครอยากมีความฝันคือจริงๆว่าอยากจะไปทำงานสปาบนเรือนะคะ แล้วก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้หนึ่งความตั้งใจแรกก็คือต้องฝึกฝนภาษาอังกฤษฝึกฟังฝึกพูดซะก่อนให้ได้ค่ะแล้วก็การนวดการอะไรเนี่ยเรามาฝึกทีหลังภาษาได้ภาษาต้องมาเป็นที่หนึ่งก่อนนะคะสำหรับใครที่เตรียมตัวกำลังจะมาก็เริ่มเลยตั้งแต่วันนี้ได้เลยค่ะ
ก็อยากฝากถึงทุกคนที่อยากมาทำงานที่บนเรือนะคะ ก็ขอให้ฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองในด้านการฝีมือและก็ การอยู่ร่วมกันทุกอย่างค่ะ
ค่ะก็ถ้าตั้งใจอ่ะทำได้แน่นอนค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ถ้ามุ่งมั่นที่จะมาสายนี้ขอให้ตั้งใจนะคะแล้วก็อยากให้ฝึกภาษาอังกฤษเยอะๆ ค่ะคือแต่ก่อนคนไทยก็เห็นฝรั่งก็วิ่งหนีแต่นี้ต้องวิ่งชนแล้วค่ะไม่งั้นอนาคตเราจะสั้นลง
เพราะว่าภาษาอังกฤษสำคัญมากที่สุด กับการลงเรือ
คืออันดับแรกเลยนะคะไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าเราอะมากับบริษัท CTI Thailand นะคะแล้วก็เป็นไปทำงานต่างประเทศแบบถูกกฎหมาย และอีกอย่างหนึ่งบริษัทที่เราจะทำก็คือกับ London Wellness ใช่ไหมคะก็เป็นสปาระดับโลก ดังนั้นอยากให้ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ ภาษาอังกฤษไม่ได้เราฝึกได้ นวดไม่ได้เราฝึกไปเรียนได้ไปนวดได้ไปเรียนนวดได้นะคะ อยากให้ทุกคนมาลองก่อน ถ้าทุกคนได้มาลองอะได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน อย่าไปฟังคนอื่นว่ามันไม่ได้ไม่ได้นะคะ ให้ทุกคนมาก่อน ถ้ามาแล้วเราจะสัมผัสได้เองว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายใช่ไหมครับผมครับสำหรับทุกคนนะฮะที่สนใจในสายงานนี้นะครับผมก็อยากจะบอกว่า มันเป็นศาสตร์ที่เราเรียนรู้กันมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าการนวดคืออะไรก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะครับที่ชอบสายงานนี้ เตรียมตัว ให้ดีครับให้รู้ว่า passion ของเรานั้นชื่นชอบจริงๆไหมและเราพร้อมที่จะเอาศาสตร์ที่เรามีไปเผยแพร่ต่อหรือเปล่าแล้วก็เอาไปช่วยเหลือผู้คนต่อหรือเปล่านะครับผม
ครับผมก็คือคนที่จะมาทำงานสายนี้ได้นะครับก็คือต้อง มีการมีใจรักบริการนะครับก็คือทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้ามีความสุขครับแล้วเราก็เตรียมตัวมาให้ดีครับเกี่ยวกับเรื่องการนวดสปานวด oil นวด therapist อะไรเงี้ยครับก็คือต้องเตรียมความพร้อมให้ดีครับผมแล้วก็ในด้านภาษานะครับเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาที่สำคัญเราสื่อสารกับใครก็ได้ครับผมก็มาฝึกฝนครับผม ก็จะได้มาทุกคนครับผม ขอบคุณครับ